เจนจน่ะครับเมื่อกี้เจนน์ถามมีว่าอะไรนะเราเป็นการแบบถามตอบกันนะเพราะว่าจากที่เจนน์ถามมี้มีก็จะให้เจนน์พูดกับมีอีกครั้งหนึ่งแล้วมีก็จะตอบความจริงกับเจนน์อ่ะมาบอกมาก่อนหน้านั้นทําไมนะก่อนหน้านั้นหนูกเกิดมายังไงหนูกเกิดมายังไงหนูถูกเก็บมาหรือเปล่าฮะหนูถูกเก็บมาหรือเปล่าถูกเก็บมายังไงครับ นูเก็บมาลงคาดลองนอน่ะทำไมหนูถึงคิดอย่างนั้นอะ่ะเดี๋ยวมิซจะบอกอนหนูไม่รู้อ่ะทำไมหนูถึงคิดว่าหนูถูกเก็บมาหนูจะไม่นดานี้หนูไม่รู้หนูก็เลยอยากรู้เหรอครับ<อ>เพราะว่าหนูไม่เห็นรูปใช่ไหมครับอตอนเด็กหันไปมองมอ่ะเห็นแล้วเป็นไงครับเห็นแล้วเป็นงไงครับเห็นแล้วเป็นยังไงครับบอกก่อนบอกให้ฟังก่อนเห็นแล้วดีใจครับ แต่ว่ามีคือมีแปลกใจตรงที่ว่าทาไมเจนเทิร์นถึงคิดว่ามีเก็บหนูมาเลี้ยงหรออะไรเงี้ยนหนูยังไม่จําไม่ได้ตอนเกิดอ่ะอือจะไม่ได้ตอนเกิดแล้วหนูจำรูปภาพหนูกไ็ไม่เห็นรูปภาพด้วยอ่ะอมอ่นานส่วนวันนี้คนไหนเจนเทิร์นครับนี่ครับแล้ว <Yeah. S 1> คนไหนคนไหนไม่มีครับมีคนไหนปาปาครับนี่ ใส่เวนเตเทยสรุปว่าสรุปว่าหนูข้อจากมีแต่มีเก็บเนี่ยมีเก็บไหมอันนี้อยู่ในห้องอะไรอยู่ในห้องอะไรรู้ป่ะห้องพยาบาลห้องที่โรงพยาบาลใช่ไหมอยู่ห้องผ่าตัดอย่าเนี้ฮะสรุปว่าหนูออกมาจากตรงไหนออกมาจากห้องผ่าตัดห้องผ่าตัดฮะเกิดมาได้ไงรู้ป่ะไม่รู้เอาก็เกิดมาจากในท้องมีไงอยู่ในท้องมีมา มีอุ้มท้องมาเป็นระยะเวลาทั้งหมดเก้าเดือนที่อยู่อยู่ในท้องเมียรู้ปะอยู่มาได้ไงเนี่ยดูดิโอ้กลับเข้าไปได้ใหม่ไหมเนี่ยโโหดูตัวสิเข้าไปได้ใหม่ไหมมีได้เข้าไปก็เห็นเป็นคนอ้วนสิกลับใหม่ไหกลับไปอยู่ใหม่เร็วกลับไปอยู่ในท้องฉันเดี๋ยวนี้แล้วกลับมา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 ไหม Ha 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 ha.